สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ เช้านี้นะคะ น้องปุ๊กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ทางนี้
ครับ
แล้วลุงพันธุ์ทำอะไรเนาะนี่
ฮะ
ลุงพันธุ์เฮ็ดเผอ
อันมองเก็บกับน้ำให้ทางหมดแดง
โอ้ อันนี้บ้านมดแดงบ่นี่นะ
โอ้แม่นแท้เลย
ป้าบ้านของมดแดงนะคะเป็น
ครับ หลายหังกันดีเนาะ
หลายอีหลี
เออหลายเลยเป็นเก้าสามสิบ
ไปดูรังมดแดง
เปรียบเทียบแล้วเหมือนอะไรลุงพันธุ์
ฮะ
เหมือนบ้านยูทูบเบอร์เลยเนาะ
<laughs>
เฮ้ยอีหลีได้นี่
ครับผม
เหมือนบ้านยูทูบเบอร์เลยนี่
อ่าเป็นกระจุ่มกระจมเนี่ยบอ
เออ
เออเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่เป็นครอบครัวใหญ่ต้นต้นมดแดงเลยนะนี่
เนี่ย
แม่น
ลุงพันธุ์ทำอะไร
ต้นบ้านมดแดงนี่ลุงพันธุ์เฮ็ดอหย่างเนาะนี่
เออ ไก่ไว้ที่ให้เขาได้กินเขาก็หิวน้ำเมืองก็เฮานี่ล่ะ
อ๋อเอาน้ำให้
อากาศมันร้อนนี่
ครับผม
มด ให้ลงไปเอาน้ำทำสะพานให้มันลงไปเอาน้ำได้
ครับ
กลัวตกน้ำเนาะ
แม่นครับถ้าสมมุติว่า เขาได้น้ำไข่มดแดงเขาก็จะตื่น
อ๋อ
จักรจันทร์ดอกกระเจียวไข่มดแดงเมงแคงแซ่บฤดูนี้
แล้วไข่มดแดงเขาจะเป็น
โอ้แมงแข้งแสบขึ้นไปหาเทิงผู้บ่
นะ คุณแล้ว
ป้าจะเข้าไปเถอะ
โอ้ยได้เลย
ไปเบิ้งคอสิหด
เอาโหดโหดโหด เอาอยู่บ้านคอยนะคอยเปิดสปริงเกอร์อยู่อยู่สวนคอยเนาะเปิดสปริงเกอร์แล้วมันเมาน้ำจะได้มดแดงน่ะ
โอ้
มันเมาน้ำเถอะเด้อ
แม่นบอก
แมน
แบบนั้นเลยใช่ไหม้
โอ เหลียวมาเห็นหน่อไม้ค่ะ
ก็เป็น
หน่อไม้ที่
เก้าครับหลัง
พี่ฮันนี่กับน้องปุ๊ดูแลนะคะออกหน่ออย่างสวยงาม เราก็อ่านกินนะคะมื้อเที่ยงนะคะ
ดาแม่ดาฮู้ว่าเป็นหยังมันคือมีหน่อไม้
เป็นอย่าง
เอาผู้สาวหดน้ำเนาะ
อ๋อ้ผู้สาวหัวน้ำมันก็เลยได้นอได้แหนงเอ
โอ
เออ มันก็แตกหนอแตกหยังไป
อ
อืม
ถ้าว่าอันคนมีอายุแน่มันก็อยากเกิดซ่า
คัน ปุ๊ปุ๊
เออมันจะหมดอายุไปแล้ว
คันหดแต่เหิงคือสีนอใหญ่ๆอวบๆแบบนี้เนาะปุ๊เนาะ
มาหมดตั้งแต่ตีสองตีสามหมดเด้อเพิ่นเด้อ
<laughs> มันเกี่ยวอย่าบอกกับกูหดเด้อ
นี่ละปุ๊
ครับผม
ถ้าถ้าปุ๊มาหดแต่โดนคือสีนอใหญ่ๆอวบๆแบบนี้เนาะ
มันบ่นอใหญ่บ่บ่แซ่บต้องกินนอน้อยๆแต่ว่าหลายๆนอ
อ๋อแกงใส่หลายๆอย่างเนาะ
อันนี้ก็ว่ากันด้วย
แม่
ฝีมือปุ๊เด้อมือเที่ยงเด้อ
เรื่องของหน่อไม้นะครับพี่น้อง
อะ
มือเที่ยงเด้อฝีมือปุ๊เด้อ
มื้อเที่ยงบ่
นี่บ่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 
แกงหน่อไม้เออ มือนี่นะเขียนชื่อ เอฟ ซี
เอามื้อเช้าก่อนบ่
เขียนรายชื่อเอฟซี
เช้าสิกินหยังนี่ยังบ่ได้นะ
อ๋อมือเศร้ามือเศร้ามันสีบ่ท่านกินมันสีสวยแล้ว มันใกล้เที่ยงแล้ว นี่นะคะใบไม้นะคะใบปกติเขาจะบอกว่าใบไผ่ต้องใบเขียวก่อนมันถึงจะแตกหน่อ
ฝากซื้อมาทางนี้
ค่ะแต่ว่าอันนี้ใบยังไม่เขียวนะคะแตกหน่อแล้วนะคะเพราะว่าเราได้น้ำดีนะคะ
อ๋อเขามาให้ น้องลาเพิ่นนี่
ได้น้ำดีคนดูแลดีนะคะเนาะ น้ำดีคนดูแลเอาดอกผักติ้วลุงพันธุ์
แม่น
พี่ไม่ได้พี่พี่
งามงาม
ดอกผักติ้ว
พามา
งามกว่าซากุระเนี่ย
อุ้ย
แม่น
ต้มไส้ปลา
หันมาพี่ให้ให้
เออ
เอา
เบิ่งคนแน่
หันเห็นคนอยู่เลยล่ะ
ว่าซากุระเฮามันบ่มี นะครับนี่แล้วนี่
นี่ไม่ได้นี่
โอ้แม่น
แย่
ติ้วนี่
บ่
ได้ยัง
ติ้วนี่
โอ้ยเนาะเอา
นี่
ขามันบ่เที่ยงตัวนี้
วางแผนอย่างผู้ วางแผนแล้วบ่
วางเวทีแย่เลย
โอ้สามหั่งมาได้สี่หั่งมาได้อยู่ห่าง
ฮะ ฮะ
เอิ้นเอิ้นบ่าวนุมาแย่เลย
ว่าวไม่หนูปุ๊ ว่าวไม่หนู
ฮะ
วางแผนนี่ยังเกาะ
ที่แย่ไข่
โอ
โอ้คิดว่าแย่หยังสะดอกคิดว่า
้
แย่ไข่มดแด
แย่แย่สะดอก
ง
โอ้
แต่ละหั่งนี่หายห่วงนะนี่
ป๊าดมึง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 
สี่หัง
ยับยับยับเข้าไปใกล้ๆผมนู้
เอายับเข้าใกล้ๆยับเข้าใกล้ๆพี่น้องยับ
อืม
ระวังมันกัดกัดเด้อ
ใกล้ๆแล้วมาเบิ่งใกล้ๆนะคะ
อืม
อุ้ยอย่าเฝ้าแย่เด้อปูมันบ่ทันไข่
โอ้ยขอแย่บ่เป็นขอย่านบ่ได้กิน
โอ้ โอ้โห
โอ้หั่งหมดแดงอยู่นี่ต้น
นี่นะคะธรรมชาติจริงๆนะคะ
ผักติ้วนี่ก็เต็มเลยครับพี่น้องอันนี้เป็นธรรมชาติเนาะ
นี่
ธรรมชาติธรรมชาติลง
สำคัญที่สุดดอกเขางามเลยพี่น้องเลย
ธรรมชาติคนพูดนะไม่ชัดนะคะ
นะครับดอก
ธรรมชาติ
งามพร้อม
เขาบอกว่า บอกวันเลยเนาะ
วันเลอ
วันเลย
วันเลอ
หนึ่งหนึ่งบ้านนะคะ
แม่ดาสุดตะลึง
สองหลังนะคะบ้านมดแดงนะคะสามหลังสี่หลังห้าหลังโอ้นี่บ่น้องปูที่ส่วนมาแย่นะบ่
เมื่อเห็นสิ่งนี้ ยังบ่ทันได้แย่หลาแต่ว่า
เอ อ
มันเป็นฤดูมันใช่ไหมนี่
ฤดูไข่มดแดงค่ะฤดูนี้แหละ
เขาเรียกว่าฤดูมันบอก
ขึ้นเขาหาแย่ไข่มดแดงนะคะ
มันก็มีเป็นช่วงนะ
อ๋อเขาเรียกเป็นช่วงๆเนาะ
นี่นะคะที่น่าทึ่งที่สุดแต่ว่ามันใบนี้มันจะร่วงแล้วนะคะมันก็เลยลงมาข้างล่างเนาะลงมาข้างล่างเพราะว่าถ้าสร้างบ้านไปเดี๋ยวใบไม้ก็แห้งหล่นนะคะมันก็เลย
โอ้ประทับใจ
ต้องรอให้อุ้ยมันออกดอกเนาะ มักเมาค่ะพี่น้องต้นมักเมามันออกดอกแล้ว มันเปลี่ยนใบเนาะเปลี่ยนผัดใบแล้วก็มันจะสร้างบ้านใหม่นะคะ ที่มั่นคงนะคะเนาะมันจะสร้างบ้านใหม่ที่มั่นคง เพราะว่าใบไม้ที่มันขึ้นมาใหม่มันจะไม่ร่วงหล่นนะคะดอกผักติ้วนะคะเอาไปต้มใส่ปลาแกงใส่อะไรก็อร่อยนะคะดอกผักติ้วนะคะพี่น้องนาแรงนี่
อันนี้ติ้วแดงเนาะเนาะ
ฮะ
ติ้วแดงเนาะนี่เนาะ
ติ้วแดงมันขมเลย
เออ
โมเมนต์ผักติ้วหวานไปเวียกไปเฮ็ดเวียกก็เด้อมื้อนี้เรียบร้อยแล้ว
ไป โอเค
ยาว ทาแกงน้ำไม้เที่ยงพุ่นละ
คนเขาเศร้าไม่ได้กินเลย กินเลย
กินข้าวนอกบ้าน
นอน
หลังบ้าน
หลังบ้านโอ้ยแม่กินหลังบ้าน
เออ ไปเบิ้งไปเบิ้งเด้อ
ไปกินข้าวหลังครัวเหรอคะ
เออแซ่บหลายแซ่บหลายเสียดายไม่มีเพื่อนกินกินคนเดียว
แซ่บหลาย ที่ไปธุระกับพาไปแต่เช้าเด้อ
เออมาเห็นดอกไม้ทีไรถึงกับ ตะลึงความสวยงามนะคะเนาะ บอนสีนะคะ บอนสีก็นี่ไงถ้าเราให้น้ำต้องให้น้ำเยอะๆนะบอนมันชอบน้ำนะ บอนนี้ชอบน้ำต้องให้น้ำเยอะๆเลย ถ้าได้น้ำเยอะมันถึงจะสวย ถ้าขาดน้ำใบมันก็จะ แห้งพะล่องพะแล่งพะล่องพะแล่งนะคะ สวนหย่อมก็เขียวสะอุ่มสวยงามอ้าวนกบินไปแล้วนะคะ อ้าวมาเขียนกันแต่เช้าเลยสวัสดีค่ะ
มาเขียนกันแต่เช้าเล
มาเขียนกันแต่เช้าเลย
ย
เดี๋ยวแม่ดาไปทำหน้าที่ก่อนอ้าวประตูยังไม่ได้เปิดบ่ <laughs> เขาว่าค่อยเปิดแล้วนะ
สิบแปดปี
<laughs> บ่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 ฮอดสิบแปดสิบสาม
อืม
<laughs> โอ้โหนี่นะคะ นี่พวกฝืนฝนตกหนักเลยนะคะทางนี้นะซุ่มซ่ำน้ำอ่างเลยนะคะนี่ โอ้โหถ้าไอ้พวกฟื้นมานี่ฝนตกหนักเลยนะคะ จนน้ำอ่างซุ่มเย็นกันเลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปปิดน้ำก่อนโอ้กลับมาดอกไม้จนเหี่ยวแล้วมันแดดร้อน ว่าจะมาเปิดประตูแต่เห็นมันยังตีสี่มืดๆอยู่ก็เลยไม่เปิดนะคะ พอกินข้าว กินปลาเสร็จแล้วมันก็สายแบบนี้ละค่ะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ โอ้สวยมากเลย เดี๋ยวแม่ดาเปิดประตูก่อนนะ กว่าจะกินข้าวกินปลาเสร็จเนาะ มันก็เลยสวย เราก็มารดน้ำต้นไม้ดอกไม้เหมือนเดิมนะคะแต่ดอกไม้ของเราทำไมมันเหี่ยวไวจัง น่าจะมันแดดแรงไปหรือเปล่านะคะส่วนทองอุไรนะคะเช้าสายบ่ายเย็นก็บานได้ตลอดนะคะ เนาะเช้าสายบ่ายเย็นก็บานได้ตลอดเลยนะคะสวยงามเนาะเหมือนดาวเรืองเลยนะคะนี่ ดาวเรืองก็สวยนะคะเพลงพวยก็สวยไม่แพ้กันค่ะซากุระนี้บานตลอดทั้งปีนะคะ ดอกดาวเรืองของเรากำลังเบ่งบานแล้ว เนาะ นี่อันนี้ก็ยังไม่ออกดอกนะคะ จะออกดอกไม่พร้อมกันเนาะ กุหลาบของเราล่ะ เมื่อวานนี้เห็นตุมๆสีแดงแล้ววันนี้บานเป็นสีชมพู โอ้โห เป็นไปได้ไง ก็เห็นดอกมันสีแดงแล้วทำไมมันกลายเป็นสีชมพู เมื่อวานนี้ยังตูมอยู่เลยนะคะ เมื่อวานนี้ยังตูมสวยๆอยู่เลยมาวันนี้บานแล้วนะคะ แต่กลายเป็นสีขาวอมชมพูนะคะ นั้นก็ขอมอบดอกกุหลาบดอกนี้ให้กับ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะขอขอบคุณนะคะขอบคุณที่มากดไลค์เป็นกำลังใจให้นะคะแม่ดาก็มีแต่หัวใจกับดอกไม้นี่แหละค่ะที่มอบให้ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าแม่ดาดูแลสวนดอกไม้อยู่ทาง ด้านหน้านะคะ ทางด้านหน้าของ ศาลพระพรหมเนาะ มีแต่สิ่งสวยๆงามๆนี่แหละค่ะ ที่มอบให้ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีค่ะ